สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับวันนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของ การอ่านตาราง เวลา ครับ การอ่านตารางเวลาเป็นยังไงนั้นนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้นะครับนักเรียนสามารถอ่านบันทึกกิจกรรมหรือ เหตุการณ์ต่างๆที่ระบุไว้ในเวลาได้นะครับ อันนี้จะเป็น ตัวอย่างตารางสอนนะคะตารางสอน ตั้งแต่ชั่วโมงที่1ถึงชั่วโมงที่7เริ่มเรียนตั้งแต่ 8:30 นถึง 15:30 น.นั่นเองตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์นะครับ เรามาดูกันเลย ให้นักเรียนสังเกตนะครับตารางการสอนนะคะตารางเรียนของเราตั้งแต่ชั่วโมงที่1ถึงชั่วโมงที่7ในโจทย์เขาถามว่า นะครับ ใน1สัปดาห์นะครับนักเรียนเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ทั้งหมดนะครับกี่ชั่วโมงนะครับกี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมง นักเรียนก็มาดูเลยว่าคณิตศาสตร์มีกี่ชั่วโมง นับเลย1 2 3 4ก็คือ4ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ต่อไปโจทย์เขาถามอีกว่าใน1สัปดาห์นักเรียนเรียนวิชาคณิตศาสตร์วันใดบ้างนะครับ วันใดบ้างนะครับวันใดบ้างก็จะมีวัน อังคารนะครับวันพุธ วันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์นะครับ วันคณิตนี้เราจะเรียนชั่วโมงแรกนะครับคณิตศาสตร์วันอังคารเราจะเรียนชั่วโมงแรก ชั่วโมงที่2วันพุธชั่วโมงที่1วันพฤหัสแล้วก็ชั่วโมงที่2วันศุกร์นั่นเอง ต่อมา โจทย์ถามอีกว่าในวันจันทร์มีเรียนวิชาใดบ้าง ใน วันจันทร์นักเรียนเรียนวิชานะครับเรียนวิชา อะไรบ้างนะครับอะไรบ้างก็จะมีชั่วโมงที่1เรียนภาษาอังกฤษ ชั่วโมงที่2เรียนภาษาไทยชั่วโมงที่3เรียนสังคมศึกษาและชั่วโมงที่5เรียนศิลปะ ชั่วโมงที่4ตรงนี้เขาให้เราเป็นอะไรเอ่ยพักกลางวัน พักกลางวันทานข้าวนะครับ ต่อมา ในโจทย์ถามอีกว่าในชั่วโมงที่3ของแต่ละวันเรียนวิชาใดบ้างนักเรียนก็มาดูในช่องชั่วโมงที่3วันจันทร์เรียนสังคมวันอังคารเรียนภาษาไทย วันพุธเรียนการงานอาชีพ วันพฤหัสเรียนสังคมศึกษาและวันศุกร์เรียนภาษาไทย ครับ ต่อมา วันพุธชั่วโมงที่5เรียนวิชาอะไรก็คือ ประวัติศาสตร์นะ ทีนี้คุณครูมีตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ลองฝึกทำดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตารางการเดินรถไฟนะครับเขาจะบอก1ลำดับ1 ถึง 5เลขขบวนรถไฟตั้งแต่ ว่าเป็นเลขอะไรประเภทรถเป็นด่วนไหมหรือด่วนพิเศษหรือเป็นเร็วนะครับ ตารางก็คือเชียงใหม่ถึงกรุงเทพ ก็คือตารางรถไฟตัวนี้จะมาตั้งแต่เชียงใหม่เพื่อเดินทางมาถึงกรุงเทพแล้วเขาก็จะกำหนดเวลาเดินรถว่าขบวนนี้เลขที่เท่าไหร่นะคะ ลำดับที่1ของรถเร็วขบวนที่102ออกจากเชียงใหม่เวลาเท่าไหร่ เนี่ย ลำดับเลขขบวนรถลำดับที่1 102ประเภทรถก็คือรถเร็วนะครับ ออกจากเชียงใหม่เวลา 05.45 ก็คือ ตี 5:45 นาทีถึงกรุงเทพเวลาเท่าไหร่ 3 ทุ่ม 10 นาทีก็คือ 21.10 ต่อมาลำดับที่2รถด่วนพิเศษขบวนที่12ออกจากเชียงใหม่เวลา 8:45 นาทีมาถึงกรุงเทพเวลา 2:25 นาที ข้อที่3รถด่วนขบวนพิเศษ รถด่วนพิเศษขบวนที่14ออกจากเชียงใหม่เวลา 16.00 น.มาถึงกรุงเทพเวลา 06.30 น.ขบวนที่4รถด่วนพิเศษขบวนที่2ก็คือออกจากเชียงใหม่ 17 นาฬิกาตรงถึงกรุงเทพเวลา 6:50 นาทีก็คือ 06.50 นั่นเอง ลำดับที่5รถด่วนขบวนที่52มาจากเชียงใหม่เวลา 17.30 น.ถึงกรุงเทพเวลา 08.30 น.ทีนี้ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ อันนี้นะก็จะเป็นขบวนรถไฟสาย 171อาจจะเป็นประเภทรถเร็วนะครับ จากกรุงเทพนะคะจากกรุงเทพ รถเร็วนะคะจากกรุงเทพถึงหัวหินนะคะก็จะมีลำดับนะคะลำดับที่จากสถานีนี้ถึงนี้นะคะออกเวลาเท่าไหร่ถึงเวลาเท่าไหร่นะครับ รถเร็วขบวนที่171นี้นะ รถเร็วขบวนที่171ออกจากกรุงเทพเวลาเที่ยงครึ่ง ออกจากกรุงเทพเวลาเที่ยงครึ่งถึงสถานีบางบำรุเวลาใด ออกจากเที่ยงครึ่งถึงสถานีบางบำรุเวลานักเรียนก็มาดูเลยบางบำรุเวลาไหน บางบำรุเวลา บ่ายโมง 20 นาทีก็คือ 13 นาฬิกา 20 นาทีนั่นเองครับ ต่อมานะครับออกมาก็คือ รถเร็วขบวนที่171ออกจากกรุงเทพถึงสถานีบางบำรุใช้เวลาเดินทางนานเท่าไหร่ ตอนนี้นักเรียนดูเลยออกจากกรุงเทพออกจากกรุงเทพนะมาถึงสถานีบางบำรุ 13:20 นาที ทำไงเอ่ย หาว่ามันใช้เวลานะครับเดินทางกี่นาทีก็คือจากเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง 20 นาทีใช้เวลาทั้งหมด เก่งมาก50นาทีนั่นเองนะครับ ข้อที่3รถเร็วขบวนที่171หยุดพักที่สถานีราชบุรีนานกี่นาทีเอ่ย นานกี่นาทีอันนี้เขาหยุดพักจากราชบุรีเนี่ยเริ่มพักที่เวลา 15.02 ออกทีนี้ออกรถก็คือ 15.12 ใช้เวลาหยุดพัก เท่าไหร่ ก็คือใช้เวลาหยุดพักไปทั้งหมด10นาทีนั่นเองครับ ข้อที่4ถ้าเราขึ้นรถเร็วขบวนที่171จากสถานีนี้ราชบุรีเพื่อที่จะมาถึงสถานีหัวหิน เวลาใดและใช้เวลาเดินทางนานเท่าไหร่ นานเท่าไหร่ก็คือเราออกจากราชบุรีใช่ไหมออกจากราชบุรีเวลา 15.12 นาทีก็คือบ่าย 32 นาที มาถึงหัวหิน เวลา 17.33 นาทีก็คือเท่าไหร่เอ่ย 5:30 5:33 นาทีนั่นเองนะครับ เราก็คำนวณนะคะจากเวลาบ่าย 32 นาที ถึงเวลา 5:33 นาที ใช้เวลาทั้งหมด2 ชั่วโมงกับอีก 21 นาทีเก่งมากนะครับ การอ่านตารางเวลารถไฟให้นักเรียนอ่านนะครับแล้วตอบคำถามต่อไปนี้อันนี้ดูนะมีสถานีกรุงเทพลพบุรีพิจิตรศิลาอาสน์นครลำปางขุนตาลและเชียงใหม่ เขาก็จะบอกประเภทรถว่าด่วนพิเศษสาย 9 รถด่วนพิเศษสาย 11 และรถด่วนพิเศษสายที่ 51 อันนี้จะออกนะเวลาออกของเขา ทีนี้โจทย์ถามว่า รถไฟขบวนใดออกจากสถานีพิจิตรเวลา 12.41 นาที 12.41 นาทีนักเรียนก็มาดูเลยว่าตรงไหนเป็นรถไฟขบวนของพิจิตรพิจิตรตัวนี้มี3ขบวน มี3ขบวนทีนี้เขาถามบอกว่า 12.41 ออกจากสถานีพิจิตร พอจุดนี้คือขบวนรถออกนะ 2.41 น.ก็คือตัวนี้รถด่วนพิเศษ 9 นะครับ ข้อที่2โจทย์ถามอีกว่าถ้าต้องการลงที่สถานีขุนตาล ต้องนั่งรถไฟขบวนใด เห็นไหม จาก ขุนตาลเนี่ย รถด่วนพิเศษ 9 ไม่มีรถด่วนพิเศษ 11 ก็ไม่มี ดังนั้นเราต้องลงที่สถานีขุนตาลเราต้องนั่งรถขบวนที่เท่าไหร่เอ่ย รถด่วนพิเศษ 51เก่งมากเราก็จะถึงสถานีขุนตาลเวลา 11.23 นาทีนั่นเอง ข้อที่ 3 ถ้าเราต้องการถึงสถานีศิลาอาสน์ในช่วงบ่าย นะ ต้องนั่งรถไฟขบวนใด ในช่วงบ่าย เราจะถึงสถานีศิลาอาสน์ ต้องนั่งรถไฟขบวนใดต้องนั่งรถไฟ ขบวนใด ขบวนใดเอ่ย เก่งมากขบวนรถด่วนพิเศษ 9ทำไมเอ่ยเราต้องมาดูที่สถานีศิลาอาสน์ มาถึงเวลาเท่าไหร่เอ่ย 14.52 ก็คือ บ่าย 2:52 นาที รถด่วนพิเศษ 11 ได้ไหมไม่ได้เพราะว่ารถด่วนขบวนพิเศษ 11 ที่มาถึงศิลาอาสน์เนี่ย ถึงเวลา 01:48 นาที 51 ก็คือมาถึง 6 โมงเช้านะครับ 06.01 ก็คือ 6 โมงกับอีก 1 นาที สรุปบทเรียนวันนี้นะครับตาราง เวลา ที่เกี่ยวข้องกันกับเวลา และ ระยะเวลานะครับ ให้เราพิจารณาการอ่านข้อมูลที่เกี่ยวข้องและรายละเอียดสิ่งที่อยู่ตารางเราต้องดูให้ดีๆว่า มันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนั่นเองนะครับ ภาระงานวันนี้ให้นักเรียนศึกษานะครับ และก็อ่านตารางเวลา ในหนังสือเรียน หนังสือเรียน หน้าที่ 235 ถึง 237 และทำกิจกรรมในหน้า 238 นะครับ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์เรื่องการอ่านเวลานะครับคุณครูโด่งก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ให้นักเรียนเพิ่มเติม และก็ไปศึกษาในคลิปวิดีโอนะครับ เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ทบทวนนะครับ การอ่านตารางเวลานะครับ ในหนังสือเรียนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ